สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านครับผม ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ผมก็อยู่ในสวนกล้วยครับพี่น้อง ลงมาเบิ่งกล้วยครับผมพี่น้อง หลังจากที่ได้ ขุดปลูกไปที่เรียบร้อยครับผม จะเห็นได้ว่า แท่งยอดได้ดีอยู่ครับผม หลังจากตัดมา แต่ทางจังหวัดอุดรมาแล้วครับพี่น้อง เอามาขยายพันธุ์ปลูกครับผมพี่น้อง เป็นกล้วยหอมสายพันธุ์หอมปทุมนะครับพี่น้องนี่ครับผม กำลังแท่งยอดได้สวยงามเลยครับผม เพราะว่าผมจะบ่ได้ตัดอีกนะครับพี่น้อง ผมก็จะปล่อยไว้ประมาณนี้แล้วครับผม ประมาณคืบ ครับผม ระยะ ระยะความยาวนะครับเด้อ จงไว้ประมาณคืบครับผมนี่ คือตัดไปแล้ว ครับผม จะบ่ได้ตัดอีกนะครับพี่น้องจะบ่ได้ตัดอีก ผมจะไว้ประมาณนี้แล้วครับผม จะให้เพิ่นแท่งยอดได้ ขึ้นได้สวยงามครับผมพี่น้อง แบบนี้ที่นี่ก็ ลำต้นเพิ่นก็เจริญเติบโต เฮากับมะเร็งปุ๋ยครับผมพี่น้อง เร่งปุ๋ยเป็นปุ๋ยยูเรียครับผม ใส่ปุ๋ยยูเรียเร่ง ให้เพิ่น ได้ ขยาย ขยายลำต้นเนาะครับเนาะ ให้ได้ขยายลำต้น ได้ ถือว่าดีครับผมพี่น้อง ถือว่า รอดไปแล้วขันหนึ่งแล้วครับผม คือพวกนอนี่ก็ยังพอได้ตัดนะครับนะ เป็นนอ เป็นนอที่ยังกัน ยังบ่สมบูรณ์ปานใดครับผมพี่น้อง ถ้าเป็นพวกอัน สมบูรณ์แน่ผมจะตัดเลยนะครับผม ผมจะตัดให้ได้คืบหนึ่งเลยครับผม คือพวกนี้จะเป็นนอ อ่า นอที่เป็นนอแซมขึ้น ขึ้นกับพวกอันนอนอที่มัน อ่าเจริญเติบโตกว่าครับพี่อันครับผมพี่น้อง คือพวกนี้ผมก็ปลูกไว้ สองเดือนแล้วครับผม ปลูกไว้ รอดสองเดือนแล้ว นี่ ต้นเพิ่นจะ ประมาณนี้แล้วครับผม เพราะว่าผมก็เอามาทยอยปลูกน้ำอยู่ ทยอยมาปลูก คือสอง สองต้นนี้ผมปลูกก้อนหมูนะครับนั่น เอามาปลูกก้อนหมูนี่ สองต้นที่เห็น อ่าสูงๆอยู่ครับผม ผมเอาเอามาปลูกก้อนหมู คือพวกต้นน้อยๆนี่ผม เอามาไล่ปลูกนะครับผม เอามาไล่ปลูก ไล่ปลูกเลยครับผมนี่ นี่แหละครับผมใบเขียวดีอยู่ แต่ว่ายังบ่ได้ ยังบ่ได้ฉีดยากันเชื้อราเด้อพี่น้อง ผมจะทำการ ฉีดฉีดพ่นยากันเชื้อราอยู่ครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นพวกยาออติว่าพวก อ่าไตโคเดอร์มานะครับเนาะ ไอเป็นน้ำเขียวๆหรือว่าน้ำขาวๆของออติว่าก็ได้ครับผมพี่น้อง อ่าเฮาบ่จำเป็นต้องยึด อ่ายึดอ่าเป็นซื้อยา อ่าตัวนั้นนะครับผม อ่าเสื้อยาอันเอ่อชื่อชื่อของยาเฮาบ่จำเป็นต้องยึดติดนะครับผมพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นตัวใดเกิด ใส่ก็ถือว่า เอ่อเกิดประสิทธิภาพ อ่า ถือว่าได้สูงอยู่ครับผมพี่น้อง หลังจากได้ใส่มาแล้วครับเด้อ หลังจากที่ผมได้ใส่มาคือจังไตโคเดอร์มานะครับเนาะไตโคเดอร์มา ผมก็สั่งทางกันทางลาซาด้าเพิ่นนั่นแหละ อ่า สั่ง ในราคาถูกๆอยู่ครับผมพี่น้อง ผมจะสั่งมาไปสองขวดนี่แหละครับผม คือปีปีก่อนผมก็สั่งมาไปสองขวดก็ ทำการฉีดพ่นใน แปลงทั่วๆแล้วครับผมพี่น้อง ฉีดเขาลำต้นเลยครับผม ฉีดเขาไอ้ทั่ว ทั่วกาบใบแล้วครับผม ก็ถือว่ากันเชื้อราได้ดีอยู่ครับผม กันเชื้อราได้ดีอยู่บ่ว่าจะเป็นไตโคดาม่าเนาะไตโคเดอร์มา กับ อ่าออติว่าครับผมออติว่าจะเป็น น้ำขาวๆ อ่าเป็นขวดขวดสีขาวน้ำขาวๆนะครับเด้อ ออติว่า อ่า มี อ่าท่านหนึ่งเพิ่น อ่าเพิ่นเพิ่นสอบถามมาแล้วครับเนาะสอบถามมาว่า ใส่ยากันเชื้อรา อ่าชนิดใด อ่าซื้อ ซื้อแบบใดนะครับเนาะ เป็นยาออติว่านะครับเด้อที่ ที่ทางสวนได้ใส่นะครับเด้อ ทางสวนได้ใส่มา อ่ารวมๆกัน หาหกปีแล้วครับพี่น้องหาหกปีแล้ว อ่า หลังจากที่ใส่มานี่ถือว่าตอบโจทย์ได้ได้ดีอยู่ครับเด้อ ตอบโจทย์ได้ดีอยู่ครับผม อ่าไม่ว่าจะเป็นพวกโรคเชื้อราใบแห้งใบ ใบไม้ใบเหลือง ใบด่างจังซี่นะครับผม อ่าพวกนี้ ซอย กำจัด ได้ดีอยู่ครับผมกำจัดพวกเลือก เรื่อง ในโรคของเชื้อราของกล้วยเนาะครับเนาะ ในโรคของเรื่องเชื้อราของกล้วยเนาะ อ่านอกจาก ปุ๋ย เออนอกจากไอ้ นอกจากเฮา ฉีดยากันเชื้อราแล้วเฮาก็ใส่ปุ๋ยเป็นธรรมดาแล้วพี่น้อง ใส่ปุ๋ยทุกขั้นตอนครับผม ใส่ปุ๋ยทุกขั้นตอน อืม ปุ๋ยสูตรที่ผมใส่อยู่อ่า ปรับใส่อยู่ในช่วง อ่าหลังจาก สี่เดือนห้าเดือนคือเมื่อผมจะใส่อยู่ อ่าสูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับเด้อ สูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับผม หลังจากห้าเดือนห้าเดือนกว่าขึ้นมาก็ปรับเปลี่ยนเป็น สูตรสิบสี่ สิบเอ่อสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่ครับผม สูตรสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่นะครับเด้อ ปรับเป็นปุ๋ยหมากนะครับเด้อพี่น้องปรับเป็นปุ๋ยหมากครับผม เพราะว่า จะให้ เร่งผลผลผลิตเฮาครับผม เร่งผลผลิตเนี่ย ของเฮาให้ใหญ่ให้ยาวนะครับผมให้เปล่งให้ปังเลยครับผม นี่ ตัวนี้ก็ยังมีแบบว่าใบเชื้อราใหม่ครับผมนี่ เป็นใบเชื้อราใหม่ อาจจะเกิดกับ กับดินครับผม อาจจะเกิดกับธาตุดินเนาะครับเนาะ ธาตุดินเฮา อ่าปรุงอาหารบ่เพียงพอ อาจจะเกิดโรคได้ครับผมพี่น้องอาจจะเกิดโรคก็ได้ โรคตามมาเยอะแยะครับผม อ่า เออนอนี่ก็ถือว่ากำลังโผล่ครับผมพี่น้อง อาจจะโผล่ซ่าก็โม บ่ว่าบ่รู้ว่าจะเป็น เอ่อพวกนอนกอบ่ครับผม บ่ว่าจะเป็น อันโรคนอนนอนกอตามมาบ่ แต่รวมๆแล้วผมปลูก ก็ถือว่ารวมๆแล้ว อ่าผมเห็นอยู่ต้นเดียวนะครับเด้อ เห็นอยู่ต้นเดียวเพราะว่าผมปลูก อ่า เมื่อผมปลูกผมบ่ได้มันมันบ่ได้นับหรอกครับผม อ่าถ้ารวมๆกัน ประมาณ อืมสามสิบนี่แหละครับผม ประมาณสามสิบนอได้อยู่ อืม สามสิบนอครับผม บรรยากาศดีครับผมพี่น้อง ใกล้จะค่ำแล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่า เกือบจะหกโมงแลงแล้วครับผมพี่น้องเกือบจะหกโมงแลงแล้ว อืมรวมๆกัน ประมาณเกือบสี่สิบอยู่ครับพี่น้อง ผมนับ นับสี่เบ้างนี่ เกือบสี่สิบสี่สิบต้นได้อยู่ เปิดน้ำใส่ครับพี่น้อง นี่เขานาหนาวนาแรงผม ได้เปิดน้ำใส่แล้วครับผมเป็นน้ำ ซัมเมอร์ดูดจากบาดาลขึ้นมาครับผม ดูดจากบาดาลขึ้นมา บรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้า อ่าบรรยากาศดีครับผมพี่น้อง บรรยากาศดีอยู่ แต่ว่ากับบ่มีแตะล่มนี่แหละ มีแตะล่ม เป็นสีเบิดฝนเบิดล่มแล้วครับผม มีแต่หนาวเหรอบัน หนองสาครับผม หนองสาปลาผักไผ่ ข้างหน้าแปลงยานะครับเด้อแปลงยาอยู่ อยู่ข้างหน้าครับผมแปลงแปลงยาอยู่ข้างหน้า ปลูกน้ำให้น้ำหน้าไปเสร็จแล้วครับผมผมพี่น้องมีงัวมีควายเขาก็เลี้ยงไปครับผม เป็นแปลงยาซิกแนวครับผมพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศฝาก ฝากพี่ฝากน้องไว้ประมาณนี้ครับผมกับเพื่อนเกษตรทุกทุกท่านครับผมที่เขามารับชม ทางช่องนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่เขามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ